โอ้กวางตัดไฟแดงกวางตัดไฟแดง เดี๋ยวตำรวจจะให้อัน ticket กวางแล้วนี่ เอ้ หากฎจราจรเนอร์เพชรกฎจราจรเนอร์กวาง รถได้จอดให้หมดเลย บุ้ม อันนี้ลูกสาวคนกลางอยู่ข้างๆนะลูกสาวคนเล็กอยู่ ตำบล นั่นนั่นเป็นที่ซ่อมรถเอาไปซ่อมรถ บ้านตายายทั้งนู้นทั้งนู้นตายายสองตายาย แล้วก็ลูกสาวคนโตอยู่พุ่นอยู่กลางภูพุ่นกลางภูเขาพุ่น ขึ้นไปทางพุ่น อีสายบ่ยังก็แม่นนั่นก็ เวสไซด์ยังอยู่อยู่เคนี่โซลาจะเป็นคนแก่คนเฒ่าเขาอยู่ ตรงนี้ อันนั้นเป็นโรงพยาบาลโรงหมอโรงพยาบาลใหญ่กัน เห็นชื่อ เบนออกมาเบน จะไปคั่วผักกิน ฮันนี่ขึ้นมาทางนี้ฮันนี่ ต้องรับหลานไปกินข้าว Come on, เบน go เนี่ยเบนฮันนี่ Come on Tiger เบนโอ้ย Come on Tiger Tiger อย่าง Tiger ไทยบ่ Tiger ปุ๊ปี้บ่ ฮะ ไป ไป Tiger go go Tiger go ไปขึ้นรถไป ขึ้นรถเอาเบิดขึ้นรถ โอ้ย ลาลาลาไทเกอร์ขึ้นไทเกอร์ขึ้น